สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ เราพบกันวันนี้วันอังคารที่ 12 พฤศจิกายนนะคะสำหรับข่าวแรกในวันนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของนนกุลกับแอฟทักษอรนะคะ ไม่กดดันหมอช้างทักแต่งปีหน้าทุกอย่างประจบเหมาะค่ะ มีเกณฑ์สละโสด แอฟนนกุลไม่กดดันหลังคนลุ้นหนักหมอช้างทักมีเกณฑ์แต่งปีหน้าฝ่ายชายลั่นทุกอย่างประจบเหมาะไม่ติดเพชร 150 ล้านก็สู้ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 นางเอกชื่อดังแอฟทักษอร ควงหนุ่มคนสนิทนนกุลชานนท์เข้าร่วมงานเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีบิวตี้เจมที่ห้องนภาลัยแกรนด์บอลรูม ชั้นหนึ่งของโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ โดยก่อนหน้านี้แอฟและนนกุลได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเดินแบบคู่กันครั้งแรกรวมไปถึงเรื่องที่หมอช้างทักว่าปีหน้ามีเกณฑ์แต่ง เมื่อถูกถามว่ารู้สึกตื่นเต้นไหมกับการออกงานคู่กันอีกครั้ง ซึ่งแอฟทักษอรก็ได้ตอบว่าจริงๆวันนี้คิดว่าจะไม่ตื่นเต้น เพราะว่าเดินแบบให้กับบิวตี้เจมของพี่หนึ่งมาหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้เปลี่ยนสถานที่ที่ใหญ่มากขึ้น และแขกผู้มีเกียรติเยอะกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเริ่มจะตื่นเต้นแล้ว และเมื่อถามว่าเปลี่ยนสถานที่แล้วเปลี่ยนสถานะด้วยไหม นนทกุลบอกว่าเปลี่ยนสถานที่ครับ วงเล็บยิ้ม เพราะว่ามันใหญ่มากๆ และวันนี้ก็เป็นการเดินแบบคู่กันครั้งแรกครับ เมื่อถามว่ามูลค่าเพชรบนคอก็หลายร้อยล้านใช่ไหม แอฟทักษอรตอบว่า 150 ล้านค่ะ วงเล็บยิ้ม นนกุลปาดเหงื่อเลย วงเล็บหัวเราะ แอฟทักษอรบอกว่าไม่เป็นไร ขอแค่เม็ดกลางเม็ดเดียวพอ ถามว่าเกรงไหม มูลค่าสร้อยแพงมาก มันไม่ได้เกรงหรอกค่ะ แต่ว่าเป็นความสุขมากกว่า วงเล็บหัวเราะ เข้าใจไหมคะ วงเล็บหันไปมองนนกุล เมื่อถูกถามว่าวันนี้จะมีซีนคุกเข่าเลยไหม ชุดพร้อม เพชรพร้อม นนกุลบอกว่าถ้าคุกเข่าคงจะต้องเป็นซีนส่วนตัวครับ แอฟบอกว่าไม่ได้ถ้าคุกเข่าวันนี้ก็ต้องให้เพชรเม็ดนี้เลยนะ วงเล็บหัวเราะ บอกไว้ก่อนเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ เม็ดประมาณนี้ แต่อันนี้ซ้ำแล้วต้องเอาอันใหม่ นนกุลบอกว่าสู้ครับ เดี๋ยวค่อยๆผ่อนเอา วงเล็บหัวเราะค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆนะคะ ทั้งสองนั้นถือว่าสมกันมากๆ อย่างกับกิ่งทองใบหยกกันเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งหล่อ และเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ประดับประดาไปด้วยเพชรระยิบระยับทำให้ทั้งสองคนนั้นสวยหล่อออร่าจับอย่างกับเจ้าชายเจ้าหญิงกันเลยค่ะ และจากการสัมภาษณ์เชื่อว่าปีหน้ามีลุ้นแน่นอนค่ะ เราไปชมภาพสวยๆของพวกเขากันเลยนะคะ